ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ไม่ได้ยายนุ้ยหัวล้านมางานกีฬาสีประจำปี บุญออกพรรษาของบ้านหมู่บ้านยายนุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ขบวนพาเหรดกำลังเดินเข้าสนามพี่น้อง ยายนุ้ยหัวล้านอยู่สีฟ้าเด้อจ้าเด้อ ยายนุ้ยหัวล้านอยู่สีฟ้าจ้า ไปจ้าเบิ่งขบวนเบิ่งขบวนกันมีสามสีเด้อพี่น้องมีสีฟ้าสีแดง สีเหลืองเด้อจ้าเด้อ สีฟ้าสีเหลืองสีแดง
หนองคุ้มเก่าครับโดยความต้องจากท่านผู้ในการรัตนพรหนองคุ้มครับขอบคุณด้วยความเคารพครับ
ยายนุ้ยหัวล้านมาแข่งกีฬาอันทีมร้านน้อยไว้เด้อพี่น้องมื้อน่ะ ทีมร้านน้อยไว้ เป็นนักกีฬาจ้ะมื้อน่ะเป็นนักกีฬาโหละ เบิ่งกิจกรรมกลางสนามเนาะพี่น้องเนาะไปจ้า
ขอบคุณมากครับสีฟ้านะครับสีฟ้าจากหมู่ที่14นะครับ นำคณะสีฟ้าโดยครับ
เอาก็เดินมาและเด้ก็เดินมาไกลและเด้ก็เดินมาเข้าสนาม
ย่างออกสิ
เออก็เลียล้อละเดินเด้เคารพท่านประธานแล้วก็ย่างออกตัว
โดนพวกก็สิย่างออกมาก็สิเว้าแล้ว ย่านลูกให้
ยินดีต้อนรับนะครับคณะนักกีฬาจากสีเหลือง
เดี๋ยวยายหนุ่ยย่างเข้าสนามเด้อ บ่ เดี๋ยวยายหนุ่ยย่างเข้าสนามพี่น้อง
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งอีกรูป
13เยอะนะครับชนะมาได้เลยเหรอ13
โอ้ยเอาสัตว์มานั่งเนี่ย
การเดินกันมาเยอะเลยช่วงหน้าจะโยกไปก่อนนะครับลักษณะเดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวมาเอง
ไปจ้ายายหนุ่ยหัวล้านที่พาย่างเข้าสนามเด้อเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับผมสุดยอดเลย
ไปร่วมกิจกรรมน้ำเพิ่นนะจ้ะเนาะ ยายหนุ่ยบ่ได้ย่างมาแต่ในบ้านเด้อพี่น้องยายหนุ่ยมาลัดเพิ่น เพราะว่าขาหลานน้อยเนาะจ้ะ
ขออนุญาตเรียนนะครับขออนุญาตเรียนนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ เดินทางเข้ามาสู่สนามโรงเรียนบ้านหนองกรุงนะครับ
ไปจ้ะไปไปไป
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิให้เกียรติเดินทางมาถึง
ยายหนุ่ยอยู่สีฟ้าแล้วยายหนุ่ยสิเข้าหาหมู่กันเด้อเด้อ
ของเราพร้อมด้วย
สีฟ้าได้เนี่ยพี่น้อง
สุวรรณ
อ่ะสีฟ้าผู้ชายยายหนุ่ยคือมีหน่อยแท้
ชัยภูมิสจ
ผู้ชายสีฟ้ามีสามคนพี่น้อง
พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยความเคารพ
สีฟ้ามีผู้ชายสามคนน่ะ
ซึ่งก็
นี่เตะเพราะได้เป็นแนวน่ะ
สักครู่
นี่เตะเพราะได้เป็นแนวน่ะ
ได้นำ
แนวเดียวนี่ เนี่ย
และก็พี่น้องทุกท่าน
เหลือแนวอยู่สามคนนะพี่น้องสีฟ้า
ร่วม นะครับ
เอาซี่กับเด็กน้อย
นะครับในการเคารพประธานในพิธีช่วงนี้เตรียมความพร้อมครับ
โอ้ดาวเด่นประจำสีฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านประธานในพิธี ได้รับเกียรติจากท่านพีรพลผู้สุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดี
ให้เกียรติเดินทางมาถึงบริเวณพิธี
สีฟ้าเขามีแต่ผู้สวยๆเด้อสีฟ้าเขามีแต่ผู้สวยๆเด้อพี่น้องผู้ล่ะผู้ล่ะ
ยืนตรงเคารพ
มีแต่ผู้สวยๆค่ะมีแต่ผู้สวย
เคารพประธานในพิธี ทั้งหมด ตรง
ๆตรงแล้วค่ะตรงแล้ว เคารพท่านประธานนี่พี่น้อง ยัก ยัก
ขอบพระคุณนักกีฬาท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านกราบขอบคุณท่านพีรพลติ้วสุวรรณครับ
ไปทายนางป่ายพี่น้อง
พี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านรอบๆสนามโรงเรียนหนองกุงครับ ให้เกียรติกับท่านประธานในพิธี เสียงปรบมือต้อนรับ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ท่านรองพีรพลติ้วสุวรรณรองนายกอบจชัยภูมิครับพร้อมด้วยท่านจตุพรติ้วสุวรรณสจขวัญใจพี่น้องเมืองชนบ้านดอนท่าทอง
เบิ่งนางป่ายเขากันนะ
ความเคารพครับ
ขออนุญาตเบิ่งนางป่ายด้วยค่ะ
จะให้ท่านประธานในพิธีได้พัก
ว่านางป่ายเขามีแต่ผู้สวยเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ
นะครับ
นางป่ายสีฟ้าเด้อจ้าสีฟ้าเด้อน่ะสีฟ้าเด้อ
ขออนุญาตทุกท่านขออนุญาตท่านประธานนะครับ
สีฟ้าเด้อค่ะสีฟ้า
ได้ ลำดับขั้นตอนพิธีการครับ
ฮะ
ซึ่งพิธีการในช่วงต่อไป
เอาออกไปข้างหน้าบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
นะครับฝ่ายพิธีการเข้าสู่รายการ นะครับด้วยการแนะนำตัวเอง
ดำเยสีฟ้าเด้อค่ะดำเยสีฟ้าเขา
ฝ่ายพิธีการก็จะให้คำบอกคำสั่ง
สวยจ้าอันนั้นสีแดงสีแดง
นักกีฬาทุกท่านได้กลับหลังหันไปฝั่งทางด้านทิศตะวันออก นะครับ เพื่อเคารพธงชาติ ผู้เชิญธงชาติครับเชิญนะครับ ผู้เชิญธงชาติ
โอ้มีหัดฝรั่งนะ
เจ้าหน้าที่ผู้เชิญธงชาติครับ
มีหัดฝรั่งนะพี่น้องเด้อเพิ่น
ขออนุญาตนะครับ
บ่ธรรมดาได้กีฬาบ้านเดียวนี่มีหัดฝรั่งนะพี่น้อง
เชิญธงชาติก่อนนะครับ
มีหัดฝรั่งฝรั่งทางใดล่ะ
ขอเชิญธงชาติไม่ต้องกลับหลังหันครับพี่น้องไม่ต้องกลับหลังหันธงชาติอยู่ด้านหน้านะครับ ขอประทานอภัย
พอแล้วสิตาย
เจ้าหน้าที่ผู้เชิญธงชาติครับเตรียมความพร้อมครับเจ้าหน้าที่สองท่าน
หมวกข่อย มีหัดวันนี้พุ่นเด้อ
นะครับซึ่งนักกีฬาไม่ต้องกลับหลัง
บ่ธรรมดาเด้
ฝ่าย
หมวกมีหัดพัดลมพุ่นเด้อพี่
คำสั่ง
บ่ธรรมดาเด้มีหัดพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะ
ร้องเพลงชาตินะครับด้วยความภาคภูมิใจ
นักกีฬาบ้านลงสนามหิวน้ำแล้วพี่น้องหิวน้ำแล้ว
หลังจากทุกท่านได้ร่วมนะครับ
หิวน้ำแล้วพัดลมอะ
ธงชาติ จากนั้นนะครับฝ่าย
เอาอันนี้ก็หมู่14แล้วนะคือไม่ได้มาอยู่สีเสียด
เรียนเชิญคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน นะครับ ได้ตั้งแถวด้านหน้า นะครับ เพื่อจะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี นะครับด้านหน้า
สวยๆมีแต่ผู้สวยๆเด้อบ้านหนองกุงอ่ะพี่น้อง
พร้อมกับพบปะ
สวยๆทุกคนค่ะพลังงานแสงอาทิตย์
ร่วมกิจกรรมในงานครั้งนี้
จ้า
และกล่าวเปิด
โอ้ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมโครงการประ
คนดีด้วยมีหลานน้อยมีลูกน้อยเลี้ยงอ่ะ
บ้านหนองกุง
ไม่ได้นอนอ่ะ
นะครับ หลังจากท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิด
เลี้ยงลูกน้อยอะมดตะน้อยเด้
นะครับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
มาแต่
จากนั้น
ได้เดือนกว่านี่ล่ะ
ก็จะให้เกียรติลั่นฆ้องชัย เพื่อความเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวเราก็ออกมาแข่งกีฬา
พเนียง
เปลี่ยนกัน
สัญญาณดังขึ้นนะครับพร้อมกับเพลงมหาฤกษ์นะครับลำดับต่อจากนั้นก็จะได้เชิญนักกีฬา
มันได้น้อยอยู่แม่
นะครับ เพื่อเคารพธงกีฬา
ดรัมเมเยอร์เตี้ย
นะครับ ขออนุญาตผู้เชิญธงกีฬาครับ ผู้เชิญธงกีฬานะครับ มีอยู่นะครับ ประมาณ 10 ธงกีฬา
ฝากช่องยายนุ้ยหัวล้านหน่อยเด้อจ้า ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า
เชิญนักกีฬา
จ้า
ทั้งสามหมู่บ้านครับ
มีแต่ผู้สวยๆเด้อ
ด้านหลังธงกีฬาครับ
บ้านหนองกุงอ่ะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้
ชาย ชายชาย หญิงหญิงก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตนักกีฬาผู้เชิญธงกีฬานะครับ 10 คู่ด้านหลังครับ ใครก็ได้ครับ ยืนประจำไว้เลยครับ ผู้เชิญธงกีฬา
อันนี้สีแดงพี่น้อง
ยืนประจำไว้ แต่ยังไม่เชิญนะครับ ให้ท่านประธานเปิดงานก่อนนะครับ
สีแดงค่ะ
ค่อยเชิญ
ยิ้มสวยๆ โอ้ย มีแต่ผู้สวยๆ อันนี้ <laughs> มีแต่ผู้สวยๆเด้อจ้า
เตรียมความพร้อมไปเด้อ ผู้เชิญธงกีฬานั่งรออยู่แถวนั้นล่ะ
ใครเนี่ย สวยละค่ะ สวยๆ
ให้เพิ่นเปิดงานซะก่อน
ยายชมว่าไปถ่ายดรัมเมเยอร์เด้อว่าซั่น
นะครับ หลังจากเชิญธงกีฬาเรียบร้อย จากนั้นนักกีฬาวิ่งคบเพลิง
อันนี้นางป้ายก็สวยค่ะ นางป้ายสีเหลืองค่ะ
นำคบเพลิงไปจุดยังกระถางนะครับ
เอ้า
จากนั้น
เพี้ยนนั่น
นะครับ นักกีฬาอาวุโสก็จะได้นำทัพนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตน
เพี้ยน
ผู้ถือธงกีฬาแต่ละท่านได้ยืนประจำ
มีแต่ผู้สวยๆจ้า
นะครับ อยู่ด้านหลังนักกีฬาอาวุโส เมื่อนักกีฬาอาวุโส
แม่ค้าขายไก่เด้อนะ
จากนั้นก็จะเป็นพิธีเดินสวนสนาม
มีแต่ผู้สวยๆเนาะ
ในพิธีเดินสวนสนามครับ เราก็จะเข้ามาฝั่งทางด้าน
อันมันค้าหลาน
ทิศเหนือ
หมวกดีๆนะ เย็นๆค่ะ
ท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็เข้าประจำที่ของท่านก็เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่นะครับในกิจกรรมในการแสดงตามลำดับต่อไป
นี่แหละค่ะ อารมณ์ประมาณนั้น เอาละครับ กีฬาสีประจำหมู่บ้าน
ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ช่วงนี้
กำลังหัน
แสดงออกเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยด้วยความจงรักภักดี เรียนเชิญ
ม่วนๆนำกันนะคะเด้อ ฝากช่องยายนุ้ยหัวล้านหน่อยนะจ้า
พี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพ
ฝากช่องยายนุ้ยหัวล้านหน่อยนะจ้า
เพื่อเคารพธงชาติไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
เคารพธงชาติไทย ทั้งหมด ตรง
นี่ก็เพี้ยน นี่ก็เพี้ยน
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้วพี่น้อง ต่อไปก็
พร พิสุวรรณ
รอประธานเปิดงานเนาะจ้ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับ
รอประธานเปิดงาน
ท่านสยาม เครือผักปัง ผู้อำนวยการโรงเรียน
สวยๆ นี่จะเจ้ค่ะ เจ้ เจ้ เจ้
หัวหน้าส่วนราชการ
ร่วมกิจกรรม
พี่น้องนักกีฬาท่านผู้เกียรติที่เคารพ
สีฟ้าเฮาเป็นไง สีฟ้าเฮาสู้บ่ป้า สู้บ่จ้า สู้เนาะ สู้ สู้ค่ะ สู้
ไปอีก มันบ่โพด
สีฟ้า สีฟ้าสู้ สู้เนาะค่ะเนาะ สู้บ่ยาย เอาสู้บ่เจ้ เอาเจ้ดีกว่า เออ สู้ สู้ เฮ็ดให้สู้อะ
ในงานในครั้งนี้นะครับ ในช่วงลำดับและโอกาสต่อจากนี้นะครับ
ว้าย เห็นเพี้ยนอีกแล้วจ้า เฮ็ดเพี้ยนอีกแล้วพี่น้อง ฟังได้คะ คือสวยแท้มื้อเนี่ย
ตอนพิธีการ
เลิศแต่ใด
เนี่ย มันเลิศแต่ใดเลยเนาะ รุ่นเฮานี่มันเลิศแต่ใดเนาะจ้า
กีฬาออกพรรษา
จ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปนะจ้านะ สิมีหยังอีก
นะครับ
แต่เบิ่งนักกีฬาสิเกิดล้ม
พี่น้องชาวบ้านหนองกุงเข้าร่วม
สิเป็นลมเลย
สิเป็นลมเลยพี่น้องนะ
พร้อมกับการ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
ชาวบ้านหนองกุง